สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ DIY สไตล์ช่างโจจะมาพาเพื่อนๆเพิ่มแบตให้กับไฟตัวนี้นะครับ ไฟแคมปิ้งนะครับตัวนี้ปกติมันจะมีแบตก้อนเล็กอยู่ก้อนเดียวนั้นเพื่อนนะมันจะ เก็บ ไฟได้ไม่นานนะครับผม จะโมให้มัน เก็บไฟได้นานๆนะครับโดยใช้ แบตก้อนนี้นะครับ 5,500 มิลลิแอมนะครับ ปกติก้อนเดียวนะครับก็จะประมาณ 1,500 นะครับมิลลิแอมนะครับ ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่เพื่อนนะ พอเราหมุนเข้ามานะครับจะ หมุนออกมาก็จะมีแบตให้1ก้อนแบบนี้นะครับ เราก็เริ่มทำกันเลยเพื่อนนะเอาแบตตัวนี้ออก นะครับแล้วเราก็ ทำการหมุนตัวนี้ออกนะครับ หมุนตัวนี้ออก หมุนออกแล้วจะอยู่ประมาณนี้เพื่อนนะ เนี่ยจะเป็นแบบนี้ เนี่ยเสร็จแล้วนะครับพอ เพื่อนๆหมุนออกมาแล้วนะครับเพื่อนก็มาเอามีดกรีดนะครับ เนี่ยกรีดตรงนี้นะครับ เพื่อนเอามีดคัตเตอร์นะครับแบบนี้นะครับ เพื่อนก็ทำการ กรีดนะครับกรีดตรงนี้นะครับกรีด ออกเลยเพื่อนนะ กรีดออกให้รอบนะครับมันจะออกมาได้แบบนี้นะครับ มันไม่ค่อยแข็งนะเพื่อนนะเนี่ยมันจะเป็นพลาสติก อ่อนๆนะครับถึงจะหนาก็ใช่อยู่แต่มันอ่อนๆเพื่อนกรีดสักรอบสองรอบมันก็จะออกแล้วเพื่อนนะเสร็จแล้วเพื่อนๆก็เอาออกมานะครับ เพื่อนก็เอา ตัวนี้มาใส่แทนแบบนี้เพื่อนนะ ใส่แทนปกติถ่านมันจะใส่จากข้างนอกเข้าไปนะครับจากข้างนอกเข้าไปแบบนี้ ดูจากตัวนี้นะครับ เนี่ยนะครับจะใส่จากข้างนอกเข้าไป แบบนี้แต่เราตัดออกแล้วมันก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะครับ ประมาณแบบนี้ อันนี้เราก็จะเอาถ่านมาวางไว้อย่างนี้นะครับผม นี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็ เอากาวนะครับกาวติดเข้าไป กาวร้อนติดเข้าไปด้วยนะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับเดี๋ยวลอง จะได้ไหม ก่อนติดนะครับก็เอาฝา หลังนี้นะครับมา เนี่ยนะครับ นี่นะเอามาวางอย่างนี้นะครับเพื่อนๆนะแล้วก็เอามาวางไว้ เพราะว่าถ้าเราไม่ทำอย่างนี้เดี๋ยวมันจะเลยนะครับตอนนี้ฐานมันจะเลยออกไปทางโน้นมันก็จะติดปิดฝา ไม่ถึงนั่นเพื่อนนะ เราเอาฝามาวางแบบนี้ก่อน เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆก็เอา กาวนะครับมาติดลงไป นะครับ เพื่อนเอากาวมายิงลงไปแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็รอให้กาวมันเย็นก่อนเพื่อนนะ สักพักหนึ่งนะครับ มันเริ่ม ไม่ร้อนแล้วนะครับไม่ร้อนมันก็แห้งแล้วนะครับ เนี่ยเพื่อนสังเกตดูนะครับมันจะติดมันจะเสมอพอดีเลยไหม เสมอพอดีเลยมันจะไม่นูนออกมาเราก็สามารถที่จะปิดฝาได้นะครับปิดฝาได้แบบนี้นะนี่ปกติ เสร็จแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเพื่อนๆก็ มาทำการวัดแบตว่าขั้วไหนเป็นขั้วบวกขั้วลบนะเพื่อนนะ โดยเราตั้งมิเตอร์นะครับตั้งมิเตอร์ไปที่ วัดไฟ กระแสตรงนะครับนี่จะเป็นตัวนี้นะ เนี่ยพอเราเอามาจิ้มดูนะครับเดี๋ยวมันก็จะขึ้นมานะครับว่า เป็นติดเครื่องหมายบวกหมายลบไหมนะครับเนี่ยเพื่อนดูนะ เอามาจิ้มที่ขั้วเพื่อนนะ จิ้มที่ขั้วเข้าไป อันนี้จิ้ม อันนี้จิ้มเป็น ขึ้นเครื่องหมายลบ 3.2 โวลต์นะครับ อันนี้แปลว่าเราวางตัวเนี้ยสลับขั้วแล้วนะครับ อันนี้ เห็นไหมสลับขั้วแล้ว สีแดงคือบวกนะครับสีแดงคือบวกสีดำคือลบ ลองปิดสลับใหม่นะครับ ใหม่ อันนี้ไม่มีเครื่องหมายขึ้นแล้วเพื่อนสังเกตตรงนี้นะครับเนี่ยสังเกตตรงนี้นะ เนี่ยเห็นไหมไม่มีเครื่องหมายขึ้นแล้วแปลว่าเราวางถูกแล้วแปลว่าไอ้ฝั่งเนี้ยเป็นฝั่งลบนะ เนี่ยฝั่งตัวสีดำเนี่ยนะตัวเนี่ยนี่นะจิ้มเนี่ย แปลว่าถูกข้างแล้วแปลว่าฝั่งนี้เป็นลบนะ เนี่ยฝั่งนี้เป็นลบ ฝั่งนี้เป็นบวก แล้วเพื่อนๆก็ต่อสายนะครับต่อสายเข้าตัว ต่อสายไว้นะครับต่อสายไว้แล้วก็มาเข้ากับตัวนี้นะครับ เนี่ย ตัวนี้เรามาดูว่าสาย ตัวไหนจะเป็นบวกตัวไหนจะเป็นลบนะครับ ส่วนมากนะครับ สีอ่อนจะเป็นบวกนะครับสีดำ คือสีดำคือ สีทึบเนาะ สีแก่สีดำ จะเป็นลบ หรือเพื่อนๆก็เข้ามาดูที่ตรงนี้ให้ชัวร์นะ เพื่อนก็มาดูนะครับว่ามันขึ้นอะไรนะ นี่นั่นเพื่อน เห็นไหม ขั้วอยู่ไหนขั้วอยู่ไหน นี่สีดำสีดำอยู่นี่เพื่อนนะ เห็นไหม มันช็อตแล้วแหละตัวนี้มันช็อต มันเคยช็อตไหม้ไปแล้ว ก็เลยเอามาซ่อมพอดีใส่แบตนะครับ เห็นไหมตรงนี้จะเป็น สีดำจะเป็นลบเห็นไหมขึ้นมาแล้วเห็นชัดเจนนะครับสีดำเป็นลบ สีน้ำเงิน เนี่ยเป็นบวก อย่างเพื่อนก็ต่อ สาย2เส้นนี้แหละนะครับ มาเข้าที่แบต นะครับมาเข้าที่แบตก็แค่นั้นเองนะครับ ก็จบแล้วนะไม่มีอะไรนะครับ ต่อเสร็จแล้วก็เสร็จเลย ไม่ต้องต่อ BMS นั่นเพื่อนนะเพราะว่าไอตัวเนี้ยมันจะมี BMS อยู่นะครับมีตัวควบคุมการชาร์จแบตอยู่นะเพื่อนๆรู้ได้ยังไงนะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆไม่ดูไม่ออกว่ามันมีหรือไม่มีให้เพื่อนๆมาดูที่ ตัวนี้นะครับเพื่อนมาดูตัวที่เราตัดออก เนี่ยตัวที่เราตัดออกมันไม่มี BMS นะมันไม่มีตัวควบคุมการชาร์จ คือมันจะเป็นแบตมาแบบนี้เลยในแบตก็ไม่มีตัวควบคุมการชาร์จเหมือนกัน แปลว่าตัวควบคุมการชาร์จมันจะมีอยู่ที่ตัวนี้ เพื่อนนะสังเกตง่ายๆแปลว่ามันมีอยู่ที่นี่แล้วเพื่อนๆก็พอจะต่อเข้าตัวนี้เข้าไปตัวนี้ก็ไม่ต้องใส่ BMS ที่ตัวนี้นะครับเพื่อนๆก็ต่อเข้าได้เลยนะครับต่อเข้าได้เลยสังเกตง่ายๆแบบนี้นะครับแต่ถ้าเราดูตรงนี้ตรงฐาน ก้อน ก้อนเนี้ยมันมี BMS คาดอยู่นะแปลว่าในตัวเนี้ยมันไม่มี BMS นะครับมันไม่มีตัวควบคุมการชาร์จเพื่อนๆต้องใส่ BMS ในตัวนี้นะครับต้องคาดอย่างนี้ต้องเอา BMS มาใส่นะครับมันจึงจะได้ไม่งั้นก็แบตเราจะเสื่อมและเสียหายนะครับ จะใช้ไม่ได้แล้วใช้ได้แค่ครั้งเดียวหมดแล้วมันก็หมดเลยนะหมดแล้วก็หมดเลยมันจะใช้ไม่ได้อีกแล้วชาร์จไม่เข้านะครับมันจะชาร์จไม่เข้าเพราะมันดึงไฟออกปริมาณเกินกำหนดที่มันจะทำการ recharge เข้าไปใหม่ได้นะเพื่อนนะสังเกตง่ายๆอันนี้เพื่อนก็ต่อสายได้เลยนะต่อสายเข้ากับตัวนี้ได้เลย ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวทางโจจะทำการต่อบัดกรีสายเข้าไปเสร็จเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะ แต่บัดกรีสายเข้าไปที่พาเพื่อนๆดูตะกี้นี่แหละนะครับฝั่งนี้ สีดำเป็นลบนะสีฟ้าเนี่ยเป็นบวกนะครับ ทำการบัดเอาตะกัวลงก่อนนะครับ ตัวนี้มันจะมี2เส้นนั้นเพื่อนนะเส้นหนึ่งมันจะไปที่โซลาร์เซลล์ เส้นหนึ่งก็จะไปที่แบตนะครับ ระบัดกีเข้าไปแบบนี้เพื่อนนะ ฝั่งหนึ่งแล้วก็มาต่อกับก้อนแบต เห็นเพื่อนนะ เนี่ยเราเชื่อมเข้าแบบนี้เลยเพื่อน อย่าให้มันติดกันนะครับบวกลบห้ามติดกันนะเพื่อนนะ เสร็จแล้วนั้นเพื่อนก็เอามาตัดแล้วก็ต่อใส่เข้าไปนะครับ จำ ได้ไหมครับว่าตัวไหนขั้วไหนบวกลบนะครับนะเพื่อนก็ต่อให้ถูกนะครับห้ามต่อผิดเพื่อนนะ บัดกีใส่ลงไปนะครับ เอาให้ชัวร์ขั้วอย่าผิดนะเพื่อนนะ เสร็จแล้วก็ประมาณนี้เพื่อนนะ เรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็เราจะเปิดใช้งานนะครับ นี่ เปิดติดแล้วนะครับเห็นไหม ทดสอบแล้วนะครับเปิดติดนะ ตอนนี้เราก็ มาทำการ เอากาวลงสักหน่อยนะครับเพื่อ ป้องกัน ช็อตนะครับ เอากาวลงไว้เลย ก็จะเป็นชนวน การช็อตได้นะเพื่อนนะ ลงปิดให้หมดเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ ลงตรงนี้ด้วยนะครับ กันหลุด มันจะทำให้ สายของเราหลุดยากขึ้นนะเพื่อน แรงไปเลย อาจจะใส่ไปแล้วมันจะดูไม่ค่อยสวยนะเพื่อนนะแต่ว่ามันจะ ทำให้ อยู่ดีครับผมอยู่ดีขึ้นเยอะเลยนะเพื่อนนะ ก็จะเสร็จละประมาณนี้ เราก็ใส่เข้าไป ประมาณนี้เพื่อน แล้วก็หมุนฝาเข้าไป นี่นะได้แล้วเพื่อนนะ โอเคใช้งานได้นะครับเพื่อนไม่ยากต่อไปก็ใช้กันไปยาวๆเลยเพื่อนนะ ไปยาวๆเลยนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆลองไปทำใช้ดูกันนะครับ ครับวันนี้มีคลิปดีๆมานำเสนอเพื่อนแค่นี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม